ความจริงแล้วสถาบันครอบครัวเนี่ยถือว่าสำคัญมากเลยค่ะในการดูแลสุขภาวะทางใจเด็กค่ะ บทบาทของพ่อแม่ในการดูแลสุขภาวะทางใจของเด็กนะคะ ความจริงหมอมองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นต้นทุนในตัวเด็กมากนะคะ ความจริงแล้วสถาบันครอบครัวเนี่ยถือว่าสำคัญมากเลยค่ะในการดูแลสุขภาวะทางใจเด็กค่ะ เพราะว่าประสบการณ์โดยเฉพาะในขวบปีแรกเนี่ยค่ะ มันจะเป็นต้นทุนแล้วก็เป็นแม่แบบในการที่เด็กจะใช้ชีวิตต่อไปด้วยค่ะ สุขภาวะทางใจของเด็กค่ะ หมอมองว่ามันคือการที่เด็กคนนึงเนี่ยมีความสุข ในขณะเดียวกันก็มีความรู้เท่าทันอารมณ์ สามารถดูแลอารมณ์ตัวเองได้ รู้เท่าทันความคิด คิดวิพากษ์วิจารณ์ มีความสามารถในการคิดแก้ปัญหา มีความยืดหยุ่นค่ะ มีความเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ทีนี้บทบาทของพ่อแม่ว่าทำอย่างไรค่ะ หมอจะยกเป็น สาม อันหลักๆนะคะ อันแรกค่ะคือการที่เด็กได้รับความรัก ความอบอุ่น ความผูกพันจากครอบครัวค่ะ ซึ่งในส่วนนี้สำคัญมาก เพราะว่าการที่เด็กรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รัก รู้สึกว่าครอบครัวไว้ใจได้ ดูแลตัวเองได้เนี่ย จะทำให้เด็กเกิดมุมมองต่อตัวเองว่าฉันเป็นที่รัก ฉันมีคุณค่า คนอื่นไว้ใจได้ เชื่อใจได้ แล้วก็โลกปลอดภัยเพียงพอค่ะ คือการที่เด็กได้รับความรักความผูกพันที่มั่นคงเนี่ย จะทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีต่อตัวเอง มีความสามารถในการเชื่อใจ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นค่ะ แล้วก็มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมในเด็กด้วย ข้อที่สองค่ะ คือการที่ครอบครัวเนี่ยฝึกเรื่องขอบเขต ความรับผิดชอบ วินัยกับเด็ก คือการที่ให้เด็กเนี่ยได้ลองรับผิดชอบ เช่นลองแต่งตัว ลองทำการบ้าน ลองเจอปัญหาแล้วจัดการค่ะ การที่เด็กเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองต้องทำอะไร สามารถทำอะไรได้เนี่ย จะทำให้เด็กมีความสามารถในการกำกับตัวเอง มีทักษะในการแก้ปัญหา แล้วก็มีความคิดยืดหยุ่นด้วยค่ะ ส่วนในข้อที่สามนะคะ มันคือการที่สมดุลระหว่างการที่ครอบครัวจะเป็นการช่วยเหลือ สนับสนุน รับฟัง แล้วก็การที่ปล่อยให้เด็กได้ลองเผชิญ การใช้ชีวิต การรับผิดชอบตัวเอง ในขณะที่เป็นเพื่อนคู่คิด คอยชี้แนะให้กำลังใจนะคะ ทีนี้เนี่ยการจับจังหวะว่าจังหวะไหนควรจะ support เด็กเยอะ จังหวะไหนอาจจะปล่อยเด็กเนี่ย อย่างเช่น ถ้าบางครั้งเด็กเขาอาจจะอยากลองไปทำกิจกรรมบางอย่างที่ไม่อันตรายค่ะ พ่อแม่ก็อนุญาตโดยที่ยังดูในเรื่องความปลอดภัยเนี่ย ก็จะทำให้เด็กรู้สึกมั่นใจมากขึ้น หรือบางครั้งเนี่ยในเด็กวัยรุ่นโตแล้ว แต่ว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกเศร้าเยอะ พ่อแม่ก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาให้กำลังใจมารับฟัง การจับจังหวะว่าจังหวะไหนที่ควรจะช่วยเหลือมากน้อยเนี่ย มันก็มาจากการที่ครอบครัวเนี่ยให้เวลาในการที่อยู่กับเด็กจนสามารถจะเกิดความเข้าใจกับเด็กได้ค่ะ